สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการคิด การประเมินผลนะคะ ในสิ่งที่ทำไปหรือว่าในอดีตที่ผ่านไป เรื่องราวต่างๆ การใช้ชีวิตต่างๆ เรื่องของการทำงานการลงทุนที่คุณได้ทำไปก่อนหน้านี้นะคะช่วงนี้อาจจะเหมาะกับการมาคิดมาประเมินนะคะ ว่าเหมาะสมหรือไม่ดีงามหรือไม่อย่างไรต่อนะคะ เรื่องของการทำงานมีเกณฑ์วางแผนนะคะ จะได้มีการวางแผนระยะยาว ก่อให้เกิดความมั่นคงของชีวิตมากขึ้นนะคะ เรื่องของการทำงานก็จะมีภาระรับผิดชอบ อาจจะมีคนฝากงานหรือว่าจ้างงานเพิ่มนะคะ อาจจะมีอาชีพเสริม โดยรวมชาวสิงห์จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีส่วนใครที่ตกงานมองหางานอยู่นะคะ ก็ลองมองหาอาชีพที่ครอบครัวเคยสืบสานต่อกันมานะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ เรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ผลไม้รากไม้นะคะ การที่ทำอาหารการกินต่างๆ ก็ถูกโฉลกเช่นกัน การเงินนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์สร้างผลกำไร หรือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ใกล้จะออกดอกออกผลให้ชื่นใจกันแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพช่วงนี้อาจจะเครียดได้ง่าย เป็นเรื่องของการทำจิตใจให้สบาย เหมาะกับการออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ผ่อนคลายความเครียดนะคะ อาจจะมีการเข้า ท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ หรือว่าทำสมาธิ นะคะ ทำจิตใจให้ผ่อนคลายคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ จากเพื่อนพัฒนาเป็นแฟนได้นะคะ หรืออาจจะมีจิตใจที่ตรงกัน ใครที่ร่วมงานทำงานด้วยกัน หรือว่าเรียนด้วยกันนะคะ ก็มีเกณฑ์พัฒนาเป็นคนรักได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับการทำกิจกรรมร่วมกันในยามว่างนะคะ อาจจะมีการวางแผนเดินทางท่องเที่ยว การช้อปปิ้งซื้อของนะคะ หรือว่าวางแผนเดินทางไกล เรื่องของการซื้อของเข้าบ้านใหม่ๆนะคะ ก็ทำให้ชีวิตคู่หวานชื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ